ไปนำกันจังซี่ล่ะ
แบบไหนวะเนี่ย
หน้าไผหน้ามันเด้อ อย่าหน้าซ้ำกัน
แบบเออ
เออ จังซี่ล่ะค่ะ
ตายแล้ว
เฮาสิย่างแบบนี้ล่ะค่ะ หลังจากย่างสวนกันไปสวนกันมาแล้วก็ค่อยจุ่มเข้ากัน แล้วก็เอาพวก
เราแบบนี้เรา
อันนี้เตะ คันสมมุติว่าเฮาบ่มีรถปั่นแม่นค่ะพ่อ
มีรถปั่นตีไหม
เฮาสิเตะแบบนี้ล่ะ
โอ้ย
เออ ปัจจุบันนี้พัฒนามาเป็น
ใช้อะไร
ใช้เครื่องปั่นค่ะ
นี่เครื่องปั่นหัวเป็นปั่นไปตีนเครื่อง
ถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อที่เสี่ยโหลงได้เลย
นี่เครื่อง
เสี่ยโหลงเป็นคนทำให้
จ่ายให้ตาชีวิต
แล้วก็ตักมาสิล่ะค่ะ
ระวังระวัง โอ้ย เครื่องตีแล้วครับ แต่ก็โอ้โห
อันนี้เขาเรียกรถปั่นขี้เลื่อยกับสำบายดีเนาะค่ะ
โอ้โอ้โอ้ รุ่นไหนเนี่ย รุ่นไหนเนี่ย
นะบอกเด้อ มันอยู่โค้งเขาตา โอ้ เขาก็สิปั่นจังซี่ล่ะค่ะ มันก็สิเปลี่ยนทางใต้ขึ้นทางเทิง
โอ้โห แบบใหม่ เป็นแบบรุ่นไหนเนี่ย
กระสอบเฮา ปกติเพิ่นเอากระสอบ ที่นี่กระสอบบ่มี เลยเอาผ้าเช็ดตีน
เนี่ย ไม่ตายแล้วเนี่ย
มันเลยว่าหนัก
เสื้ออีก
เออ ถอยหน้าถอยหลังนะแม่ลูก สิเป็นลักษณะนี้
เป็นไปทางกิโลผุนปั้น
ไปทาง ไปสักสองรอบสามรอบ จนว่าทางใต้ขึ้นทางเทิง จนว่าทางเทิงขึ้นทางใต้พุ้นล่ะค่ะ อันบ่ได้ผสมน้ำดอก ถ้าสมมุติว่าเนาะค่ะ ถ้ามันแห้ง เฮาสิได้ใส่น้ำอีก แต่ว่าเมื่อวานนี่ฝนตกใส่ เลยบ่ได้ใส่น้ำ เพราะว่าน้ำประมาณ 60 ถึง 75% ว่าซั่น
เครื่องจักรเทคโนโลยีชาวบ้าน
เฮาสิพิสูจน์จั่งใด คันจั่งหัวหน้าเพิ่นว่ากำ กำเนี่ยมันพอดี แต่ว่าพวกฉันน่ะ คันกำจั่งซี้ ถ้ามันแตกกลางแปลว่าพอดี ถ้ามันเป็นก้อนนี่แปลว่ามันเปียก แต่ว่ากำแล้วบ่มีก้อนหยังค่อยๆ เลยนี่ เขาสิเอิ้นว่ามันแห้งค่ะ ถ้าเฮากำแล้วนี่มันสิแตกเครื่องนี่แปลว่าพอดี แบบนี้ค่ะ เขาสิเอิ้นว่าพอดี ของบ้านพวกฉันเอาอุณหภูมิมือ แต่ว่าคันกำแล้วสิมันเป็นก้อนเลย แปลว่ามันเปียก แต่ว่าคันกำแล้วบ่มีก้อนหยัง แปลว่ามันแห้ง มันต้องเพิ่มอีกค่ะ
โอ้โห กรอบ ใช่ ไม่ใช่ถุงพัน เป็นถัง ถังพัน เขาเห็นไหม ถัง
เครื่องผสมปุ๋ย โอ๊ย โม่ก็ได้ค่ะ ถ้ามีโม่
ได้ไม่ดู
โม่ก็ได้
มันจะผ่านไหม
เครื่องผสมปุ๋ยก็สิได้คือกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็อย่าเฮ็ดปาดใหญ่ เฮาก็เฮ็ดน้อยลง เฮาก็เอาเครื่องปรุงเฮาลดปริมาณลงคือกัน อันนี้